นี่นี่
สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องนิกกี้ Official อีกเช่นเคยช่วงนี้พากันซุมหัวกัน ซุมหัวอิหยังกัน
เว้ยยันโดนเอาไป
ฮะ
นี่
เอ้ยฟังหน่อยๆบอกน้ำแน่เฮ้ย
ด้วยแล้ว ครับ
ซุมหัวหยัง
เป็นเกมครับ
โอ้ตายคุณหัวหน้าหมู่
ตายโอ้โหโหดแรงอ่ะ อยู่คนเดียวยังเหงาเอาเขาจะว่าให้ยางน้ำ
โอ้แบบใดวะ
ต้อมจีดักต้อมต้อม
ที่ซ้อมก็บ่ได้ซ้อมครับพี่น้องฝนตก เอาของไปตั้งเทิงเวทีกัน
เอาดักแล้วห้องจบได้เลยเนี่ย
เบิ่งดู
จะเอาว่าซั่น
ไปขนคืนคือเก่า
เฮ้ยมันมันดักมันดักมันดักใส่ต้องออกมันดักมันดัก
อันนี้คือการข้ามเวลา มันมีอีกแนวหนึ่งคักกว่านี้อีก <laughs> แม่นหยัง
มันบอกให้อยู่ในโฮมฝนมันตก
อยู่ไหนอยู่ในห่มเบิ่งดู
อยู่ในเสียนี่มันน้อยอ่ะ
โอ้ยเอาเอาท่าเอาท่าบังหันนี่ไหมท่าอยู่ในห่มบังหันนี่ไหม <laughs> เพิ่นบอกให้อยู่ในห่ม
ครับ
คือจังไอ้
พี่นี่อยู่บ้านนี่พี่นี่อยู่บ้านนี่
คือจังอันนั้นใช่ปะ
ต่อยขี้หามันติดว่ะ
มหาโจรเนี่ย
ผมมาน้ำมหาโจร
โอ้ เออ
แปดร้อยห้าสิบดาบไม่ใช่ปะ
ยี่ร้อยห้าสิบ
เดี๋ยวไปหาดาบก่อน
เอาดาบมาเอาดาบมา
ฝากดาบขึ้นเลย
โอ้
ดาบหาย
โอ้แบดแบดแบด
ไอเคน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 
ดาบหายครับพี่น้อง
ดาบให้
ครับพี่น้องครับผมโจรเขามีเท่าไหร่แล้วพี่เขามีเท่าไหร่แล้ว
เออ โดนห้าร้อย
โจรหาร้อยแล้วเออ
ตาย มัน
โอ้
แปดร้อยห้าสิบไป
เออ
ค่าตัว
ครับ
อีกร้อยห้าสิบค่อยแบ่งกัน
มันมีเกิดมันมีตายเกิด
น้อยเดียวน้อยเดียวไอ้
มื้อนี้ผมสิมาล่ำเรื่องเพิ่นล่ำเรื่องอย่างมื้อนี้
เรื่องหยัง
มันเอาดัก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 
บอสิบ่เอาคือเขา เพิ่นเพิ่นล่ำเรื่องอย่าง
เจนดำเจนดำมาเจนดำ
จันทโคบวก
บอ
เรียบร้อย
เรื่องมื้อนี้เพิ่นล่ำเรื่องหยัง
เรียบร้อยเรียบร้อย
มุ้ยคนเล่นน้ำมา
เรียบร้อย
เสียงกูวะฮะเห็นแล้วบ่
เรียบ ตัวเปิดท่อตามมาเพื่อน
เปิดไซบัตรเลย
มันเสียใจเกิด
ปิดตำนานมือคีย์บอร์ดที่ว่าอีก
มีตัวมาชิบหายแล้ว
มาตามหาพระอาจารย์
จานใด
พระอาจารย์หรือหลวงตาที่เคยเอ่อ
หลวงตา เฮ้ยหลวงตามันมันสิคือเพิ่นเอาหลวงหยังก็ได้
ไป หลวงตาเอาหลวงคิ้ว
ลุก
หลวงคิว
ครับ มาตามหาหลวงคิ้ว
เย่
เออ
ที่เพิ่นเคยอยู่น้ำกันในอันถ้ำ
เดี๋ยวเราผมกลับบ้านก่อน
ซ้ำบ่ถ้ำนะ
แม่งตายเจ็ดตัวคุณ
สำเร็จสำนึงอย่าพากัน
ฮะ
ถ้ำมันซ้ำบ่
แถมนะ
ตามตาม
ในถ้ำถ้ำมันซ้ำบ่เออในโพน
อืม อืม
ที่อยู่ในโพนน้ำกัน ตั้งแต่สมัย
ต้องออกล่างวะนี่
บ่ได้ออกร่างสมัยเป็นเด็กน้อย
ออกอยู่ครับ
เขาถามกัน
บ่บ่ได้ถามข่อยบ่นี่
บ่
บ่ได้สนใจข่อยเล่นบ่
เออ
นี่ละมื้อนี้เดินมาฮอดบ้านแพงแล้วบ่รู้ว่าฝนฟ้าอากาศมันสิเป็นจังได
เออ
มา
ตกใจเบิด
จังเห็น
วันนี้ก็สิพาฝนฟ้าอากาศกลับคืนหม่องเก่าก่อนนะ
ตื่นในดำนี่ตกใจเบิด
พาเอาพาไปในสิได้ซ้อมเร็วๆ
เดี๋ยวครับขอพักเซาโฮมตึกบึดก่อน
เซาห่ม
โอ้โห
ถอยมาถอยมา
อยู่ในห่ม
สองตัวอยู่หัน
แมนอยู่ในโฮมเมื่อกี้นี่แหละ
เออ ออกอันนี้
เรียบร้อย
ออกจากห่มแล้ว
ออกจากโฮมแล้วก็สิเดินทางต่อ
จันทโคบวกออกจากห่มแล้วพี่น้อง
บ่แม่นจันทครอบหัวบ่คือเขา
เอาติ
ครับ
ชื่อหยังซั่นบ่ทันได้รู้จักชื่ออยู่พระเอก
ฟินิกฟินิก
จัน
เดี๋ยวเรามาเอาดาบก่อน
เดือนเดือนเดือนเอาเดือน
เอาเดือนบ่เออ
อืมเดือนเดือนคิว
ซ้ำก่อนละ
เดือนคิวงัวบวก
โอ้ซานิ
เดือนคิวว่าบวกแต่จำซื้อยากแท้
โอ้บ่ทันจำ
เอา
มากลางเด้อมากลางเด้อ
อังคาร บ่ไปลบ
เออ โอเค
อังคารบ่ไปลบ
จันทร์จังลบ
ครับ จันทร์จังลบอังคารบ่ไปลบนะครับ จะเดิน
มี
แตะกอนน่ะขี่ม้ามาเด้แต่
อืม
โอ้ล้างเลยกูเนี่ย
เดี๋ยวนี้ม้าบ่อยู่
เออ
สูบแล้ว
สูบเบิด
ไว้ไว้
พอมึงเอ้ย
บ่บ่แม่นบ่แม่นคนละมา
เอาไปปล่อยไว้ที่นี่อะหาบ่เห็น
มาบัก เออ
ก็เลย
ตายซานี่น่ะ
ได้หญ้ามาเสียบแทนเพราะว่าเอามาให้
เออ
ย้อนถีพี่ย้อนถีพี่
ม้าหั้นนะ
เออ
แล้วเทียก็
ไอ้ดำถอยไอ้ดำถอย
หาน้ำแถว
เอาอุ้ยปากปากไว้พี่น้องพี่น้องหายังก่อนหายัง
บ่บ่บ่มาผมผูกไว้
เรียบร้อยแม่นเหลือเกิน
ข้างข้างข้างทางกันอันนะ
ยื้อไว้ไอ้ดำยื้อไว้ผมจะเกิดแล้ว
คือ คือแบบบัดนี้ผม
เตียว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 จะด
เออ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 
นำหามาบ่เห็น
เออมือมือ
โอ้ย้อนถีฟรี
ครับ
บ่
ครับ
ผูกไว้หันแล้วมันโอ้ยเอาหญ้ามาให้มันกินมันบ่อยู่แบบผมก็เลย
อืม
สิได้ย่างกลับคืนแล้วบัดเนี้ย
เออ
บ่ว่ากันจบไปแล้วเนาะ
อืม
ครับทีนี้อังคารบ่ได้ลบจะขอเดินทางกลับ
เออ
สวรรค์อหย่างก็บะบะเมืองเมืองเมืองหยังฮึ
เมือง
ลิเก
จาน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 บอกไหมเมือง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 หยังตัดสินหน้ามานำกันอยู่
มาทำกันติ
ลิเกออแตก
เดี๋ยวบอกกันกันไปบ้านแม่งเลยพวกเมียมัน
นะ
ำต้องไม่ใช่ต้อง
ประชุมกันอยู่ จำชื่อเมืองบ่ได้ ตาย โอ้ยอิหยังน้อพี่น้องฝนเป็นเหตุสังเกตได้
มามาถึง
โอ้หูจักแล้ว
เออ
สำบายดีพี่น้องเห็นปะ
เออ
อย่าเฝ้าล้ำเขาเว่าเรื่องก่อนเขาไปล้ำเขาคอยล้ำเขาเขาเว่าเรื่องจบก่อนเข้าใจปะ
เออ
เดี๋ยวค่อย
อ่ะอ่ะล้ำเขาเลยสนะเอาเอาล้ำเขา
น่ะมาคอยบ้านเด็กของหันนี่
สบายดีพี่น้องบ่สบายบ่บ่มึงโดนสบายเลยเอาล้ำต่อ
ได้ซ้ำนั่น
ได้สำนวนบ่
งานเขาเจ้าแจ้งก่อนเลยซ้ำนี่ไหม
เรียบร้อย
เริ่มหมดเวลาลงแล้วการล้ำสิได้อวยนาฬิกาเรียนจอ
เรียบร้อย เออ เออ
ไปแล้วเด้อ
เตยล่าบ้านนี้
จบแล้ว
เออมันนาฬิกาเรียนจอ
เอาคือสั่นแท้
เอายาวๆบ่
เอายาวๆเบิ่งดู
นา
มันเยิน
ฬิกาเอาสิ
อันนั้นมันเยินบ่
เอายาวๆดู
เอายาวบ่
อืม
เอายาวยาวยาวแล้วบ่ยาวยาวเด้อดังเด้อเด้อดังเด้อเด้อเด้อดังเด้อตึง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 เนี่ยอ่ายาวยาวเป็นได
แม่มึงไปได้เสยวะเจิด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  ก็ฟ้อนออกตัวฟ้อนไปตัวบัดนี้
ปอดออกบ่
ฟ้อนเข้าโฮมคืนคือเก่าตัว เออ
โอ้ผมอันนี้เออ
เอาเอา
เดี๋ยวโทรมาแล้ววะ
ก็ฉันเจอบ้าน
โอ้ยตาย
เดี๋ยวคอลเซ็นเตอร์มาฮัลโหลครับผมบริษัทอ่า AS จำกัดครับ จ่ายแล้วครับเรียบร้อยครับ ไม่ต้องห่วงครับ โอเคครับ
เออ
ไม่ได้ติดหนี้ครับ โทรเบอร์ผิดผิดเบอร์ไหมครับ อ๋อไม่ไม่ผิดครับไม่ผิดครับไม่ไม่ไม่ครับ
คอลเซนคอลเซ็นเตอร์ก็มาพี่น้อง
จ่ายครบหมดแล้วครับห้าสิบสตังค์ไม่เป็นไรผมตืมให้ครับ แถม ถือว่าเป็นไอ้ทิปไม่ต้องทอนครับห้าสิบสตังค์อ่ะ ผมให้ไปเลย งวดหน้า
เลยเกือบ
โอเคครับงวดงวดหน้าว่าไง งวดหน้าเหรอ งวดหน้าเออเดี๋ยวผมหามาจ่าย
เออ
ตอนนี้ผมขายงัวอยู่ครับ งัวผมปาดไปครึ่งหนึ่งแล้วผมกำลังจะขายอีกครึ่งหนึ่ง ครับ มีคนจองไว้แล้ว เขาจองพูดหนึ่งผมก็เลยขายเต็มเต็มหมดเลย ได้นะครับ ครับครับ เท่าไหร่นะครับ คนละครึ่ง ไม่ได้ลงทะเบียนครับเขาปิดไปนานแล้วเขาปลดยกเลิกไปนานแล้ว คุณจะมาคนละครึ่งยังไง มีไม่มี ครับว่าไงครับ โอเค
บ่
สวัสดีครับบ๊ายบายครับจุ๊บ
อันผู้คนโทรมาอีหลีก็เจ้าสิเฮ็ดจังได๋อ๋อ
เรียบร้อยแล้ว
บ่มีโอกาสได้เว้าเลยนะบ่ทันได้แล้วอยู่ไหม
เอาปิดคลิป
บ่บ่ทันได้ปิด
โอ้สิปิดเถอะพี่น้องครับ
โอ้ยอีกเหลือเหลืออีกอยู่บ่อย่าฟ้าว
พี่น้อง
บ่บ่ได้บ่ทันได้บ่ทันได้
สุเบิงอีหลีบ่ได้สาระอีหลีพี่น้องบ่ได้อย่างเลย
นี่ล่ะคนเขามักเขามักจังซี่
คุณเขาว่าเบิงนี่คุณบ่ได้อย่างเลย จากคุณกินเขาวอยู่บ่แซ่บซ้ำ
ใส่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 หัวมันก่อนคือเก่า
ผมว่าอีกแล้วโอ้บ่น่าเด็ดมา
เออป้อนป้อน ป้อนอ้อมเขาห่มป้อนอ้อมเขาห่ม
อ้อนอ้อมผมผมเย้
แม่นอ้อมอ้อมไปพุ่น
เนี่ยทั่วไปอีกแล้ว บริษัทไหนอีกครับ
ปั๊มกันเลยตายเนี่ย
บ่เป็นหยังครับ ครับขอบคุณครับโอ้โอ้ยมันไหลโทรศัพท์ป้อนเขาห่มวะ
แม่น
แต่งแต่งแต่แต่ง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 
แต่ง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 จัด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 
แต่ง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 
เรียบร้อย
แต่ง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 
แต่ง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 เรียบร้อยเจอล่าแล้วแล้ว
เฮ้ย
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้นะพี่น้อง
บ่ต้องเอาไปนะครับฝากไว้นี่แหละ
ความบากของอาจารย์ไข่เขียว
พูดเงิน
มันไร้สาระล้วนๆเลยบ่มีหยังเลยคลิปนี้
โรงพยาบาลปล่อยกูมาได้ไหนวะ
โอ้ยบ่แมันยาเบิดติเนาะนั่นแหละครับพี่น้องอย่าลืมฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ผมในเด้อช่องมิกกี้ Official นี่แหละครับบรรยากาศนักดนตรีท่าซ้อมฝนก็ตกตั้งของเรียบร้อยแล้วฝนก็ตกค่ำคือเก่า
ว่าสิค่ายเขียนว่าซั่นน่ะ
เริ่มสิเครียดกว่าเก่าแล้ว
เขียนตืม
นี่แหละครับ
ไม่นั่นคือว่า
รับคลิปนี้ก็ฝากไว้สักหน่อยพี่น้องเดี๋ยวมีหยังเดี๋ยวผมถ่ายเบิ่งมาเรื่อยๆเด้อบ๊ายบาย